ป๊าป๊าทำยังไง ป๊าป๊าเลิกงานแล้วค่ะป๊าป๊าส่งข้อความกับ เซรีน่า
ฮัลโหล
Hallo. <laughs>
นี่ก็มาช่วยลูกหา เม็ดไอ้นั้นค่ะพี่แก้มจะเอาไปประดิษฐ์ใช่ แบบนั้นไม่ใช่ยิ้มสวยทำไง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเรา มาจอดรถอยู่ที่ทำงานของป๊าป๊าค่ะ เมื่อเช้าแม่เอามาส่งป๊าป๊าเพราะว่าเมื่อวานป๊าป๊าเอารถจักรยานอีกคันนึงค่ะไปไว้ที่อพาร์ตเมนต์ใหม่แล้วเนาะไปไว้ที่บ้านใหม่แล้วทีนี้ เมื่อเช้าก็เลยต้องมาส่งแล้วก็เหลือจักรยานอีกคันนึงอยู่ที่บ้านป๊าป๊าบอกว่าวันนี้จะกลับบ้านเองเดินกลับไม่ต้องมารับ แต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้ทำอะไรกันค่ะพี่แก้มก็ไม่มีการบ้านวันนี้ไปรับพี่แก้มจากโรงเรียนเสร็จแล้ว กลับมาบ้านแป๊บหนึ่ง5 โมงกว่าก็เลยพากันออกมาค่ะ จะมาเซอร์ไพรส์ แล้วแม่อ่อนอะส่งข้อความหาป๊าป๊าแล้วแต่ว่าป๊าป๊ายังไม่อ่านข้อความค่ะแม่อ่อนจะถามว่าวันนี้ป๊าป๊าจะเลิกงานกี่โมง น้องจะเอาอะไรคะ อ๋ออันนั้นของน้องไม่ใช่เหรอ นั่นแหละค่ะ
อันนี้ของน้อง
ส่งข้อความ โอ้อันนั้นของน้อง
อันนี้ของน้อง
ส่งข้อความหาก็ไม่อ่านค่ะ ไม่เลยไม่รู้ว่าจะเลิกงานกี่โมงหรือว่าเลิกมาแล้ว เดินออกไปหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แมวก็เลยขับรถมานั่งรออยู่ที่หน้าที่ทำงานของป๊าป๊าแล้วจะรออีกสักประมาณ5 นาทีถ้า ป๊าป๊าไม่อ่านข้อความหรือไม่ ตอบกลับอะไรอย่างเงี้ย แมวจะโทรหาค่ะ เดี๋ยวนั่งรอสักพักหนึ่งค่ะ พี่แก้มใส่ให้น้องหน่อยค่ะน้องบอก อยากใส่คนนั้นนะ
อันนี้ข้างบน
ใช่ใช่
เพราะว่าไม่มีเหล็กก็เลยไม่รู้
อันนั้นเย็บเองอันนั้นเราเย็บไม่มีเหล็กติด ก็เดี๋ยวนั่งรอสักพักไม่เอา เห็นคนเริ่มเดินออกมาแล้วค่ะจากที่ทำงานตรงนั้นไม่รู้ว่า <laughs> ส่งข้อความหาก็ไม่อ่านนะ โอ้ยนั่งรออยู่ตรงนั้นแหละร้อนไหมล่ะลูกเดี๋ยวแม่เปิดกระจกให้นิดนึง ไหนดูจมูกคนน่ะเป็นแผลหายหรือยังให้พี่ๆดูสิ
ถ้าจับก็เจ็บค่ะ
ถ้าจับก็เจ็บมันกำลังตกสะเก็ดค่ะ
ไม่ได้ด้วย
น้องเป็นอะไรน้องบีบจมูกทำไมล่ะ
มี
บีบจมูกเหรอบีบทำไมคะ
พี่
เนี่ยเขาก็เดินออกมากันเรื่อยๆถอดออก
ป๊ามาจากข้างล่างหรือว่ามาจากข้างหลัง
ป๊ามาจากข้างหลังตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะจอดรอสักพักหนึ่ง
พี่แก้มใช้ หน่อย
ไม่อ่านข้อความแม่เลย
มาจ้า มาจ้า
ค่ะอุ้ยป๊ามาแล้วมั้ง ป๊ามาแล้วมั้ง
ไม่ป๊ามาแล้ว
นี่ป๊ามาแล้ว นี่ค่ะ เราก็จอดรถไว้
ทำไมป๊า
ถนนแคบๆเล็กๆค่ะตรงนี้
มาแล้ว
มาพวกเรามาจากข้างหลังนู้นค่ะอ้อม มาจากถนนด้านหลังนู้นค่ะแล้วก็มาจอดตรงนี้ แล้วเดี๋ยว ก็ขับรถออกไปฝั่งนี้เลยค่ะที่รถเขาวิ่งออกไปนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวรอก่อน
จักกี้
หืม ตาอี
กี้
ตาอี
จ๊ะเอ๋
เอ้ย
จ๊ะเอ๋
นั่นน่ะคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
จ๊ะเอ๋
กะจี นั่งดีๆป้ายังไม่ออกมาเลยค่ะท่านผู้ชม สงสัยป้าอยากเดินกลับบ้านเองจริงๆแหละ โทรหา ส่งข้อความก็ไม่รับค่ะ
กี้
เอ๋คนนี้น่ะไม่อยู่นิ่งเลยนี่นะคนนี้น่ะ
Was du hier dabei? Im Hasse. Im Hasse. Hasse. Der muss noch was.
ป๊าป๊าทำยังไง ป๊าป๊าเลิกงานแล้วค่ะป๊าป๊าส่งข้อความกลับมา
Yes.
อะไรคะ
Papa. Yes.
อะไรนะ คนนี้ก็มาขยับมานั่งตรงนี้ ป๊าเลิกงานแล้วค่ะส่งข้อความกลับมาแล้วบอกว่าจะเลิกงาน แล้วแต่ว่าจะใช้เวลาประมาณ40นาทีจะเดินกลับบ้านแม่ออกก็เลยถามว่าทำไมจะเดินกลับบ้านนานตั้ง40นาทีบอกว่าจะเข้าไปในเมืองจะไปธนาคารแม่ก็เลยบอกว่า ตอนนี้ฉันนั่งรออยู่ที่รถอยู่ที่หน้าออฟฟิศนะวะ ตกกระจายไหนป๊าป๊าส่งสติ๊กเกอร์อะไรมา
Yes. Yes.
ฮะอะไรลูก
Yes.
เซรีนา เซรีนาถอยมาเร็วเดี๋ยวป๊าป๊าก็มาแล้วป๊าป๊าจะมานั่งตรงนั้นแหละเร็วๆ
Yes.
ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวออกมาอุตส่าห์จะเซอร์ไพรส์สักหน่อย กลัวป๊าป๊าจะออกไปอีกทางนึงค่ะก็เลย บอกว่านั่งรออยู่หน้าออฟฟิศ นู่นมาแล้ว ค่ะท่านผู้ชม พระเอกของเรามาแล้วค่ะ
Hallo. Hallo. Hallo.
มาละ
Hallo.
มาละมาละ
Wie lange wartet ihr? Hallo. <laughs>
Warum muss ich schon in der Stadt? Mama muss ich doch abholen.
Hallo. Wie lange wartet ihr schon?
โอ้
Halbe Stunde.
20 Minuten.
Papa, ich hab Balle an.
อัลลา
Ja.
บัลลาอัล
<laughs> Und jetzt?
Willst du in der Stadt gehen?
Willst du in die Stadt?
นอน
Ja, ich schon.
Dann gehen wir nach Hause.
Nach
Sehe
Ich
Hause.
ich morgen früh.
schon. Nein, ich schon.
Hm?
Ich schon.
Hm?
Fährst du?
Nein, du fährst.
Bitte.
Okay.
ไปข้างหลังคนนี้น่ะแมวบอกให้ป๊าป๊าขับรถค่ะ
Immer okay bei mir aber nicht.
ไป
Immer okay.
อะไรแก้มบนอะไร ฮะ
Papa immer okay.
ว่าบอกโอเค
Na, setz dich mal hin, anschnallen.
ฉันแต่ป้าบอกโอเคตลอดแต่หนูจะไม่โอเค
Äh,
Du Mama ist immer okay. Ich habe Haselnüsse mitgenommen.
Ja?
จะได้
ด้วยใส่แว่นตาตลอดนะคะนี่
Ich habe ganz gemütlich gemacht. Ich habe gedacht, ah, ich habe Zeit.
Warum? เซ รีนะ
Ich wusste nicht, dass du wartest.
โอ้ Was hast du gemacht?
Oh?
ต้องปรับเบาะต้องปรับเบาะ
Ah.
Papa,
Ja.
es gibt ein
สวัสดีครับป๊าป๊า
Sorry, ich hab.
Krebsrezept
ไปค่ะ ทุกคนกลับบ้านด้วยกันค่ะ
und ein riesiger Herzkeks.
ไปค่ะ กลับบ้านด้วยกันค่ะทุกคน <laughs> What surprise?
Ja, sehr schöne Überraschung.
That's good oder nicht?
Die ist sehr gut. <laughs>
Dass du Autofahren musst.
อะไรเซรีน่าเนี่ยคนนั้นนะใส่แว่นตาเมื่อวานยังตลกเซรี น่าเลยค่ะ
Oh, fahr zu.
เมื่อวานเซรีน่าใส่แว่นตาของพี่แกมอันนี้มันใหญ่เนาะใส่เสร็จปุ๊บแว่นตาหล่นมาอยู่ตรงจมูกค่ะ แล้วทีนี้หาแว่นตาไม่มี หาแว่นตาตัวเองไม่เจอค่ะ
แล้วก็ตัด
แล้วก็ถามหา
ผ้า
โอ้แว่นตาอยู่ไหนแว่นตาอยู่ไหนที่แท้ค้างอยู่ที่หน้า
Oh, ist grad zu.
โอ้นายยา
Oder? Kann man da fahren?
ป้านึกว่าเขาปิดถนนเขาไม่ได้ปิดเขาปิดครึ่งเดียวนัวฮาร์
Nur halb.
เขาปิดครึ่งเดียวเพราะว่าเขาซ่อมถนนซ่อมทางเงี้ยค่ะ
Überall Baustelle.
อือฮึเหรอ กลับบ้านกันค่ะท่านผู้ชม แก้มจะไปเก็บถั่วค่ะ ต้นนี้ค่ะ ของเจ้าของบ้านค่ะ อันที่ร่วงเก็บได้ค่ะ เขาไม่ว่า เขาไม่หวง เวลาเด็กๆปั่นจักรยานมาข้างตรงถนนนะคะ ต้นมันใหญ่เนาะ แล้วมันร่วงออกไปที่ถนนนะคะ เด็กๆชอบจอดจักรยานแล้วก็มาเก็บถั่ว ไหนมีไหมเก็บให้พี่ๆดูซิถั่ว นี่ไง นี่ค่ะ โอ้ อันนี้มีแต่เปลือก ไหนดู นี่ค่ะ อันเล็กไม่เอาหรอกลูก อันนี้เบาไม่มีเม็ดหรอกข้างใน อันนี้ค่ะ เขาเรียกถั่วอะไรลูกบอกชื่อสิ
ถั่วฮาเซลนุส
Haselnuss
ฮาเซลนุส
Haselnuss นี่ค่ะ เอาไปแกะเม็ดข้างใน <laughs> ป๊าป๊าแก้มระวังดูรถดูอันนั้นด้วยนะลูก น้องจะไปไหนคะน้อง เออ เก็บมา นี่ค่ะ
Da hat schon jemand gesammelt.
หืม
Eine alte.
แล้วก็นี่ก็มาช่วยลูกหาเม็ดไอ้นั้นค่ะ พี่แก้มจะเอาไปประดิษฐ์งานฝีมือค่ะ เป็นคล้ายๆเกาลัดนะคะ แต่ว่ามันกินไม่ได้ เป็นเม็ดเหมือนเกาลัดนะคะ อันนี้มีเม็ดที่มันเหี่ยวของปีที่แล้ว เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเกาลัดนะคะ แต่ว่ามันกินไม่ได้ค่ะ อันนี้ แก้มจะเอาไปประดิษฐ์งานฝีมือ
Ja, Kastanien hat hier.
มีไหมแก้ม
Hier hat es Kastanien.
ป๊าป๊าก็มาช่วยลูกเก็บ มีไหม เดินขึ้นดีๆ
Guck mal, wie viel ich habe.
อันนั้น
Da, du hast.
ไหน โอ้ เอาใส่กระเป๋า ได้ถั่วเยอะเลย
Guck mal, wie viel ich gefunden habe.
<laughs>
Ja, eine große Kastanie.
ให้ดู อ๋อ นี่ค่ะ
เอาไว้ประดิษฐ์ของ
ขอบคุณค่ะ
Dankeschön.
ดับปิส ดับปิ ส
Kann man nicht essen.
<laughs> กินไม่ได้นะ
Stupp. <laughs>
Die Stupfen der
เขาเอาไว้ทำอะไรอันนี้นะ
Grapefruit.
Da sind Grüne dran.
มันกินไม่ได้ หรอก เขาเอาไว้ทำอะไร
ประดิษฐ์ของค่ะ
ทำอย่างอื่นได้ไหม
น่าจะทำยัง
ม้าไง เอาไปให้ม้ากินใช่ไหม
Was kann man damit
Die fallen noch nicht runter, die brauchen noch ein bisschen.
noch
พอแล้วลูกเอาไปแค่นั้นก่อน
machen?
Müssen noch ein bisschen warten.
Was kann man damit noch machen, außer basteln?
Basteln kann man mit denen oder den Wildschweinen geben zum Essen.
อ่าหมูป่า ให้หมูป่ากิน
หมูป่ากิน เอาไปให้สัตว์กิน ฮะ ไหนคะ นี่ได้ละป๊าป๊าได้ละ
เครื่องบิน มาจ้าข้างเป็น
โอ้เครื่องบิน
นี่
เก็บ
มาจ้าข้างเป็นมาแล้ว มาจ้าข้างเป็นมาแล้ว
Guck mal, ich hab fertige Nüsse.
เก็บนกอะ
Kann
พอแล้วลูก
halten.
Ja.
ไหนเครื่องบินอยู่ไหนคะเซรี น่า
Und da unten gibt es noch mehr Haselnüsse. Darf ich ihn noch holen?
Ja.
เก็บใหญ่เลยแก้มเอาไปพอแล้วลูก ทำเสร็จแล้วค่อยมาเก็บเพิ่ม
Die fallen noch nicht runter, die brauchen noch ein paar Tage.
มันยังไม่แห้งถ้าเขย่าแล้วมันไม่ร่วง รอให้มันแห้งไปเก็บถั่วดีกว่าไปหาเก็บถั่วแล้วเซรีนะมาเก็บถั่วกับพี่แก้มแล้วลูก
โอเค
โอเค <laughs> เซรีนะมาเก็บถั่วกับพี่แก้มค่ะ
Mhm.
อุ้ยดูหน้าคนเนี่ยนะอุ้ยดูหน้าอุ้ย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  <laughs> มาทางนี้มาทางนี้เซรีน่านี่ มาทางนี้ มาทางนี้ลูกมาแล้ว มาเร็ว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  ยิ้มสวยยังไงแม่บอกว่ายิ้มสวยไม่ไม่ใช่ แบบนั้นไม่ใช่ยิ้มสวยทำไง ทำตาสวยด้วยทำตาสวยด้วยไหนดูสิ อู้คนนี้น่ะ คนนี้ดื้อๆไหนทำหน้าลิงสิทำหน้าลิงยังไง ไหนทำหน้าลิงสิ อย่างนี้เหรอลิงไหนลิงมันทำยังไง โอ้ยลิงมันเป็นอย่างนั้นเหรอ
มาจากคืออะไรนี่
อะไรคะโอ้
คืออะไร
อันนี้ไม่กินไม่ได้หรอกลูกอันนี้ก็ถั่ว นี่แหละถั่วอันนี้แหละ เดี๋ยวมันก็ร่วงมาเต็ม แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีมันยังไม่แห้งลูก ไปเร็ว เถอะขึ้นบ้านเถอะ
ลุงดูพี่แก้ม
น้องดูพี่แก้มไหนพี่แก้มอยู่ไหนลูก ไหนดู
<laughs> Was machst du mit deinem T-Shirt?
โอ้ย เป็นเด็กไทยจริงเลยเป็นเด็กเหมือนสมัยก่อนเลยเดี๋ยวนี้ แม่ก็มัดอย่างนี้แหละ ได้ตังไปโรงเรียนนะมัดตังไปอย่างนั้นแหละ
Min. Du musst aber mit dem Fuß machen.
เอาไปทุบในครกอันนั้นมันโอ้ยมันกินได้ไหมนะอันนั้นอะ ไปเถอะขึ้นบ้านเถอะ
พี่คะ พี่เมีย
ไปขึ้นบ้าน
ทำอย่างนี้กิ๊กเมีย
นายทำยังไง
กระชัก
อีกฮัทกระชอกโชโชโช ไหนพี่แกมเต้นท่าอะไรเต้นท่าอะไรเต้นท่าอย่างนี้ ฮะ เนี่ย เขาเรียกท่าอะไรแบบนี้น่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เต้นตลอดเต้นตลอดตอนอยู่ไทยไม่รู้จัก พอมาอยู่นี่ค่ะ
เราจะมา
รู้จักท่านี้เลยพอย้ายมาที่นี่ โอ้เสียงรถมอเตอร์ไซค์มันอยู่ถนนใหญ่ นู่น
Immer noch keine richtige Größe.
Motorrad Motorrad เหรอ
So, das muss rund sein eigentlich, aber
คะ ไปขึ้นบ้านเถอะ
Ja?
geht halt nicht.
bye bye พี่ๆเถอะ
Ja.
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
Du musst jetzt schauen, wie du die.
โอ้นั่นล่วงแล้วล่วงแล้วเก็บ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  เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
พี่แก้มสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทันลกซัก ค่ะทุกคนก็ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.